จังไหนเดี๋ยวนี้
เอา
คือเอิ้นสันแท้
ครับต้อนรับทุกท่าน
สัตว์สดีขาน้อย
เพจลำเพลินครับพี่น้อง
เฮ้ยเอิ้นสัน
ตอนนี้ก็เป็นช่วงตลกนะครับทีมงานห้องแสดงที่บ้านโนนงาม
หลวงพี่
อำเภอกุมภวาปีอุดรธานีพี่น้องครับ
หลวงตา
บรรยากาศ
ไปเอิ้นแนวไหน
นะครับ
โอ้ยกะมับกะมับ
พี่น้องครับฝนนะครับมาเมื่อกี้
เอายังกะบับ
เอาไงก็มอมเด้
โอ้โหหากินเลย
บรรยากาศด้านหน้า
อันกะมับขาน้อย อันนิมนต์มาอย่างน้อขาน้อย
เอาคือว่ามื้อนี้ได้ยินว่าคัดเรียกทหาร
อ้าวว่าอยู่นี่ขมับนี่พัดผ่อนมาหลายปีแล้วที่สัตว์
พัดผ่อนมา4 ปี 5 ปีแล้ว
ผ่อนมา4-5 ปีแล้วใกล้เบิดไป
เหลืออยู่2-3 งวดนี่ละ
โอ้ยรถปิกอัพหรือรถเก๋ง
รถกระบะ
มันมาเป็นผัดผ่อนนั่นน่ะคนละอันผัดผ่อนทหารนี่แหม
โอ้พัดผ่อนทหาร
โดยขาน้อย
นั่นละ2-3 ปีคือกันนี่
โอ้2-3 ปีแล้วเนาะ
เออข้าไปเรียนถ้ำอยู่
โอ้ไปเรียนทำอยู่ไสล่ะ
ไปเรียนผู้ใดอยู่ภาคใต้
โอ้
ก็เลยขึ้นมาอยู่ทางอีสาน
เป็นหยังคือได้ขึ้นมา
ไปตีกันใส่งานข้าเจ้า
โอ้ยอันนี้ปตีกันใช่ปะเขาไม่ลงนี่วะ <laughs> มันคือรังแรกเนี่ยให้เป็นทหารเสียให้จับทหาร เออบ่ต้องโอ้ยแต่ว่าใบสด9สด5บ่ต้องเอาแล้ว
เอาหยัง
เสียให้จับรวดมาเลยเออเบิ่งส่งเอ้าอันแต่ว่ามาแต่บ้านไหนขาน้อยขออนุญาตถาม
มาตั้งแต่บ้านโน้นจังบ้านหยังเคยบ้านนี่
จังสลังบ่เห็นการบ้าน
บ้านหยังกว่า
บ่บอก
เออบ้านแปะกันไปนี่ละ
บ้านโน่นงาม
เออบ้านโน้น
บอกซี่เนื้อแล้ว
อันตมากะหลง
บ่เป็นหลงหลงบ่ตั้งใจ
อันตมาบ่ทันได้นอนอยู่นี่เดี๋ยวนี้
โอ้ยบ่เกี่ยวดอกไปรีอยู่ไสมาจังบ่นอน
ข้าเบิ่งบอลเล่เมื่อคืน
คือจังซี่ดอกขาน้อย เออ ให้เป็นทหารซะเนาะ
จ้า
จับน้ำมูอยู่บ่
ปฏิจับอยู่นั่นล่ะจะว่าจะให้ติดถอดเด้อ
ไปยังคือบ่ให้ติด
ข่อยรับงานไว้หลายหลายนี่เดี๋ยว
งานหยังงานหยัง
ไล่มาตั้งแต่สงดูกสงกรานต์มาหัน
โอ้ยสร้างมาเนาะ
ต่อไปนี่ก็สิมันบุญบังไฟอีก
บุญบังไฟก็รับงาน
รับไว้แล้ว
ไปไงของยาน้ำเขา
ไว้พ่อแม่
เฮ็ดอะไรสัก
ร่างบังไฟขึ้นห้านเนี่ยเขา
หลวงพ่อหนอมตัวนี้ เอาจังซี่เดี๋ยวสิขออนุญาตให้จ้าเพิ่นวัดหนาเอิกส่วนสูงได้แล้วน้ำหนักก็สิได้แล้วขออนุญาตวัดหนาเอิกเด้อ
วัดหนาเอิก
จ้าจ้าวัดหนาเอิก
นี่ พี่น้องมาหา
จะได้ก็ยังให้ติดเด้อบ่เดียวเลย
ขอโทษเด้อหลวงพ่อ
หลวงพ่อจะได้จังว่า
ไปในกล่องมือสั่น
มอ
ครับพี่น้องโอ้แฟนมาหลาย
ขอโทษอโหสิกรรมให้เด้อ
ฝนตก ฝนตกฝนตก
สิขาอันตรายจากคุณโยม
พ่อ
เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ขออนุญาตวัดเด้อ
อีหยังนี่
วัด
เอาวัดอยู่หม่องเขาอยู่
มันคนละวัด
ที่
อันนี้วัดแอว
เอาวัดแอวเฮ้ยตั้ง
วัดเอิกวัดเอิก
โอ้โทษเด้อครับ
เอามันเป็น
เพราะว่าพี่น้องนน
เป็นแค่อยังมาเถียง
เอา
ทีมหมู่ 4ครับพี่น้องมาตามสัญญา
68
มาตามสัญญา
อย่ามาเถียงสิกินบ่ก้อยเด้อ
ครับ
โอ้ยเจ้าคือให้เลยให้พระเนาะเจ้าเนาะ เก่งคักกับพระกับเณรกับหลวงพี่นี่
สอดแจ้งนำหมู่แล้วล่ะ
ผ่านอยู่ว่าซั่น 68
สัญญาเด้อจ้า
เออ ร้อยคูณร้อย อย่าลืมเด้อรางวัลเนี่ย
พี่น้องเอฟซี
นิมนต์มานั่งทางพี้ขาน้อย
ม่วนๆ ครับ ม่วนๆ
ถ้าผู้อื่นอีกซะเด้
อาตมาได้บ่ทันได้ฉันเข้ามานี่นี่
คือสิบ่ติดดอกเนาะ กูเนาะ บัดนี้นะ
สร้างว่าแต่เนาะ
เป็นสภาพจังซี่บ่ติดดอก
มันไปเนาะ
มัน โอ้ย อย่าสิปูเนาะ มันกว้างกว่านี้
มาสิไปจับมืออยู่แหม
เขามาเกณฑ์ทหาร เจ้ามาจังได๋อีกบาดนี้ มันไผล่ะนี่
เอาเขามา
จับอยู่นี่ก็ได้
ตามหมายเรียกกันแล้ว
เอาติ เออ เอา เจ้าเคยมาแล้วบ่แม่นติ
มาแล้ว
เอามาปีนั้นคือบ่เป็นจังซี่ คือสมบูรณ์อยู่
สมบูรณ์อยู่ปีละ
สุดยอดครับพี่น้องนี่ พี่น้องนำมาจากบ้านม่วงดง
เป็นจังซี่บัดนี้
อำเภอโนนสะอาด
รถปูนต่ำ ต่ำแฮงบ่
ต่ำจนข่อยเป็นจังซี่แล้ว
ผู้ใหญ่บ้านที่ลงคลิปไปแล้ว ลงคลิปไปแล้ว พี่น้องรู้จักเบิดแล้ว
โอ้ แต่ใบ สด.เก่ายังอยู่
ยังอยู่
ก็เลยสิมาเกณฑ์
เออ ลอยๆ จังซี่ก็ยังสิเอาอยู่ติ
โอ้ย
เอฟซี เอฟซีรู้จักเบิดแล้ว
บ่สนใจดอก ว่าทำตามหน้าที่
มีนัดกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 ว่าซั่นว่า อ๋อ ไปเบิ่ง
หาสงครามมาข่อยสิแล่นทันเขาติเนาะ
บ่เป็นหยัง เป็นกองหนุน
กองหนุน เออ ข่อยบ่เป็นหนอนนะนี่
แน่
ใกล้ๆ กัน
คนละหนุน
ปีหน้ากำลังเอว
คือว่าบักมีมันแล้ว
แม่ที่ว่าจ้างแม่บ้านไหน
เอาจังซี่
บ้านหยังเดี๋ยวผมจำบ่ได้ เดี๋ยวผมสิบอกดอก ใกล้ๆ เฮาล่ะ
พอได้อยู่ดอก เกณฑ์นำหมู่ซะเด้อ
ใกล้ๆ เฮาล่ะ เดี๋ยวผมสิบอกได้ ทักบอก
เอา
เขาเจ้าจ้างแล้ว เขาไปเบิ่งมื้อนั้นล่ะ
กะน้อย
ครับผม เขาเจ้าว่าสิประชุมบุญอยู่
จับคือเก่า
เดี๋ยวสิ
จับคือเก่า
เอามา แต่ว่าพี่การจะเสียจับ
จับเบิด เพราะว่าผู้เจ้าพักผ่อนมาหลายปีแล้ว
อยู่
เดี๋ยว
นิ้วโป้ เออ นิ้วก้อยน้อยก็นิ้วโป้
มันมีกลุ่มน้อย
คันลักษณะนี้บ่ได้จับ
กลุ่มใหญ่ว่า
เป็นเลย
เดี๋ยว
โอ้ย ปึก
อยากให้เขาเจ้าประชุมบุญกันแล้วสิติดต่อ
เสียงส่วนหลาย
ลอยเอ้ย
เสียงส่วนหลาย
เออครับ มาแต่บ้านใด
บ้านเดียวกันกับหลวงพ่อองค์นี้แหละ
โอ้ยเนาะ บ่เห็นการบ้านสักคนเนาะ บ้านใกล้ๆ ก็บ่ถามเพิ่นแน่
เพราะว่า
ข้านอนเว้น
พวกนี้เป็นกลุ่มวัยรุ่นหา
เอาเป็นว่า
มาสมทบ
ให้ได้จับนะหมู่
ชาวบ้าน
บ่ได้จับ
จับ จับ จับ
เป็นแรงหลัก
จับนะหมู่
จะได้ก็ให้ได้ไปอีกปี
จ้า จ้า
จะเพียงแรก
จ้าเอ้ย วัดหน้าเอิก วัดหน้าเอิก
ครับผม สอดแจ้งนี่
ก่อนอื่นต้องวัดหน้าเอิกซะก่อน
พี่น้องเฮานะครับ เบิ่งติดตาม
เร็วๆ มันเสียเวลา
คุณแล้ว
เขาบอกว่า
มาวัดหน้าเอิกที่ไปใช้โดยดิ
เขาจะไปจับมือเอาอย่าง
โอ้ย ทั้งผู้ให้
แต่ว่ามื้อนี้
ทั้งคืนกดเหม็นน้ำมือนี่เนาะ
จับมือ
เบิ่งเจ้าของเนาะ ปอบมึงเอ้ย
ได้อยู่
ได้บ่ ครับ โอ้ ได้
มันรอก็ข่อย ข่อยก็บ่ปากดอก
ดูแลกัน
เออ มันแม่งอยู่ลุ่มปะนะ
ก็คือบ่เป็นว่าบ่หยังดอก ฟังแต่เสียงก็ได้
แต่เสียงเพิ่น
พี่น้อง
เออ เนี่ยขาหลมๆ
เจ้าเพิ่นเขาไปจับมือหน้าฮ้าน ที่แรกเขาเฮ็ดมาไล่ไม้เจ้า
เอาเบิดละบ่ คันเบิดแล้วสิได้จับ
มีหลายอย่าง หันใจบ่อิ่มฝนมา
กระเทยมา
ตกเด้อ เพิ่นมานิยมสมพร
กระเทยมาจับทหาร
คือบ้านผมตกแฮงเลย ตกแฮง
อัน
บ้านผมตกแฮงเลย
มาแต่ไสเนาะ
มาแต่บ้านสีออค่ะ
เป็นหยังนี่ เป็นหยังนี่
เป็นกระเทย
ว่ากินมาบ่
ครับ
กระเทย โอ้ย ผัดผ่อนมาจักปีแล้ว
ครับ ม่วน ม่วน ม่วนอยู่นำกันเด้อครับ สอดแจ้ง
2 ปี
พี่น้องโอ้
2 ปี
สุดยอด สุดยอด
สาธุให้ได้เป็นทหารได้ไหม
อ้าว ไอ้ค่ะ
เป็นหยังคือเป็นจังซั่นบัด เออ ไมค์บ่ดัง
เอาตาม
ได้เป็นทหาร มันจะบ่ได้แล่นของหลวงยาก
ตามสบายครับ ทีมผู้ใหญ่บ้าน
คือว่าซั่น ปกติเป็นพลเรือน
สอดแจ้ง สอดแจ้ง
ถ้าไปกินของหลวงนี่มันถืกข้อหาโลด
ครับ
ข้อหาหยัง
ก็จะมาอมของหลวงนั่นด้วย
ก็เลยอยากเป็นทหาร เออ มาแต่บ้านใดล่ะ
บ้านสีออก็ยังว่า
ตำโต๊ะดิ
กระเทยน้อยบ้านสีออ
กระเทยน้อยบ้านสีออ
พี่น้องมาหลายบ่ พี่น้องมาเชียร์หลายบ่มื้อนี้บ้านสีออ
ขอเสียงบ้านสีออหน่อย บ่ปานใดดอก
บ่ปานใดเนาะ บ่หลายเนาะ
บ้านนี้บ่ค่อยจ้างหมอลำเด้
ถ้าเป็นกระเทยจริง
กระเทยขาน้อย
ว่ากระเทยลงพูดจังซี่ ข่อยเห็นแล้วข่อยอยากแลก่อนนี่นี่
เอาแลซะกระเทย เอาแลจักบาทคนหน่อย เอา ขอนิมนต์ นิมนต์
อัศจรรย์ใจโอ้ บักแตงโม สร้างแตกต่าง บางห้อยยาว บางห้อยพร้อม สั่งคือดามดังเลขศูนย์
ซั่นเนี่ย
คักเนาะ คันได้ว่าให้นั่นน่ะ บัดจะขอนั่นเด้
ไม่หยัง
เอ้ย อมผาสิ แล้วเบิ่งคิ้วว่าซั่น กลัวมันห่วงคุ
เอา ก็ยังว่าอยู่พระยังจะมีคิ้วซะเลย
ข่อยสักตั้งแต่ข่อยมาทันได้บวชพูน
โอ้ สักคิ้วถาวร
ตายแล้ว ฝากความแล้วเนี่ย
ฝากว่าจังได
มึงจะเดิกเที่ยงค่ำเที่ยงคืน อย่าใช้ข่อยไปซื้อเนี่ยหลาย ข่อยค้านตื่น
เอาซื้อเนี่ย
ซอยจุ โอ้ย บ่ได้ต่อกินนำกันนั่นล่ะ
อันมานำกันบ่นั่น หัวละลอนนั่น
มานำกันค่ะ
โอ้ย ว่าเป็นทหารเกษียณแล้วยังมาเขียนอยู่เนาะนี่ก็ดี มาแต่บ้านไหนล่ะ เออ มาแต่บ้านไหนครับ
เพิ่นถามมาแต่บ้านไหน
เอา ฮะ
กินข้าวแล้วจังมา
มาแต่ไหนอีกบัด
เอาแล้วมาเพิ่น
ข่อยถามว่ามาแต่บ้านไหนจะได้ซื้อ โอ้ยเนาะ
เรื่องบอกมันหูหนวก
โอ้ย หูหนวกซะบ่เดี๋ยวนี้
เออ
ถามแล้วนะ หูหนวกเป็นกระเทยบ่ เป็นกระเทยบ่
เพิ่นถามว่า หูหนวกเป็นกระเทยบ่ เป็น
เป็นโอ้ บ่ต้องเว้าปากยาวๆ ติ มันจังสิฮู้ โอ้ อันผัดผ่อนมาจักปีแล้วก็ได้
อันนอนเฮากะตื่นอยาก
โอ้ย
อ่าเลย
อีห่านี่
ถามว่าผัดผ่อนมาจักปี ถามให้ข่อยนะ
มึงเบิ่งปากกูเด้อ ปาก
เออ เบิ่งปาก
เพิ่นถามว่าผัดผ่อนมาจักปี
โอ้ยเนาะ
5 ปีแล้ว
โอ้ ผัดผ่อนมา 5 ปี บ่ต้องเกณฑ์เลยมื้อนี้ เป็นทหารโลด
เพิ่นว่า โอ้ กูเย็นปาก
โอ้
เพิ่นว่าบ่ต้องกินเป็นเลย
เอา มันเป็นหยัง มันเป็นหยัง มันเป็นหยัง
มันเป็นหยัง
กูดีใจ
เอา
คือสิดีใจ คือสิดีใจ
บ่อยากอยู่บ้าน
เป็นหยังคือบ่อยากอยู่
โอ้ย จักหน่อยก็ฮากใส่ไมค์กูเท่านั้นล่ะ
เพราะว่ามันฮ้อนโพด
เออ
โอ้ย บ่แม่นแต่ฮ้อน มันบ่อยากกินซี้น
กูเซากินแต่โดนแล้วซี้น
เอา เดี๋ยว มันคือฮู้
ข่อยลืมข้า ข่อยปล่อยไว้โพด หม่องใดมันกะฮ้อน อีห่ากินซี้นมึง
แพทย์สนาม แพทย์สนาม
เบาหวานกูคือ
เฮ้ย เอาจังซี่
ฮะ
ให้เพิ่นวัดหน้าเอิกก่อนจ้าเอ้ย วัดหน้าเอิกให้เพิ่นก่อน ผ่านบ่